สวัสดีครับ อยู่กับช่อง แน็ต เต้ย Chanal นะครับ วันนี้จะพามาดูว่าเราทำอะไรกันบ้างนะครับ เรียบวันนี้ผมก็มาขายหอม
นี่เปลี่ยนรองเท้าป่ะนะ
ฮะ
นี่เปลี่ยนรองเท้าป่ะ
ต้องเปลี่ยนอยู่ว่าพี่
ไม่เป็นไรหรอกเนาะฝั่งนี้เออ
จะมาขายหอมนะครับ สามสิบถาด โอเคโทรมาเออเออนี่ครับส่วนข้างในครับ เป็นต้นหอมค่อนข้างเละเลยนะครับ เละไหมพี่พงษ์
นิดนึง
เคเค
มันโดนน้ำแล้วมันใบมันล้มว่ะ
เอาเออเอาเอาแต่ต้นสวยๆพี่ ข้างหลังสวยไหม
ได้อยู่
ข้างหลังโคบนู่นน่ะ ลองไปดูดิ ถ้าไม่สวยค่อยเอาข้างหน้า ไม่สวยใช่ไหม ข้างหน้าเหรอ ฮะ สวยไหม งั้นเอาเอาข้างหน้านี่เลยพี่ เอาข้างหน้านี้ไปก่อน นี่เอาข้างหน้านี้ไปก่อน ใช่สามสิบถาด สามสิบถาดก็คนละเที่ยวใช่ไหมเอ้ยคนละเออคนละเที่ยว เดี๋ยวพามาดูคนอื่นว่าทำอะไรกันครับ โอ้แสบตามากๆเลย นี่ครับ ตัดหอมอยู่ อันนี้คือตัดเตรียมขายแล้วครับ ต้องตัดให้เสมอกันนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่สวย โอ้แสบตา โอ้โคตรแสบตาเลย เข้าไปไม่ได้แล้วครับ มีแต่โคลนเลย ผมใส่รองเท้าด้วย โคตรได้มาแค่นี้ นี่ครับ เขาจะจะตัด เตรียมขายแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกคนหนึ่งครับ
อย่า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  กุมตา อย่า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  กุมตา อย่า เอ้ย
อ้าวแสบตา
โอ้ระบาดแล้ว
อือหือโอ้โหแสบตามากเลย ร้องไห้เลยครับอ๋อ
เอาแล้ว
นี่ครับ โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวออกจากเฮาก่อน ไม่ไหว
พี่หมีวันนี้แกจะไอ้นี่หรือเปล่า
อะไร
ชวนพี่ทำม้านั่งข้างหลังอ่ะ
เหรอ นี่ครับส่วนคนที่เหลือ คนอื่นๆที่ไม่ได้ตัดหอมก็มา นั่ง เขาเรียกว่านั่งทำอะไรพี่ อะไรนะ
นี่ไงเนี่ยพวกที่มันไม่เกิดเนี่ย
ก็นั่ง ซ่อมพวกที่มันไม่เกิดครับก็คือเราก็ ขุดดินจากตรงนี้ออกไปให้หมดครับแล้วก็เอาเอาผักจากถาดอื่นครับมาใส่ให้มันเต็มนะครับ นี่ สรุปแล้ววันนี้ งานการไม่ได้ครับ
โอ้กล้าพูดได้ไงนะ
นี่ไง คุณแผนแห่งคุณแผนแห่งเมืองเมืองกัมพูชาไง อันนี้นี่ผักนี้นี่กินกินแบบจะคล้ายๆโหระพา
ไอ้ใบ
ใบยี่หร่าป่ะ
ใช่
นี่ครับ
นิดเดียวมึง
เหมือนคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าเวลาเพาะในถาดรากมันจะแข็งแรงมากนี่ มันจะห่อกันอยู่แบบนี้เลย แล้วต้นมันก็จะแข็งแรงนะครับ นี่ แบบนี้ ตรงนี้เดี๋ยวผมอุ๊ยอุ๊ยตก ก็เดี๋ยวผมจะไปส่งประมาณอาทิตย์หน้าผมจะไปส่งที่ยงอินเหมือนเดิม งานก็สบายๆครับวันนี้ ไม่เร่งรีบอะไรครับ ทำไปด้วยเล่นไปด้วยใช่ไหมพี่พี่พงษ์
จ้ะ
ฮะ ทำไปด้วยส่องเฟซกิ๊กไปด้วย
ไม่แฟนโทรมา
เอาละ
กำลังโทรอยู่เนี่ย
ลองโทรหาแฟนอยู่เหรออู้อะไรนะ ชาชาอ่านว่าอะไรพี่
เฮ้ย เมียโทรมาเนี่ย
โอ้
เลิกงานยัง
นี่ก็มีฟักทองนะครับนี่ ฟักทอง ใครที่อยู่เกาหลีเด้อ ใครที่อยากได้ก็ทักแชทได้เลยครับผมขายเนี่ยผมขายขายเป็นถาดขายเป็นต้นก็ขายนะครับ ต้นละห้าร้อยวอนนะครับนี่ ค่าส่ง สี่พัน บาท ถ้าขายเป็นถาดก็ ถาดละ เจ็ดพันห้าร้อย ใครอยากได้ก็ทักแชทมาเลยผมขาย มีต้นงาด้วยครับ <coughs> อันนี้เป็นต้นงาที่เขากินใบกันนะครับไม่ใช่ต้นงาที่เขาเอาเม็ดนะครับ เป็นต้นงาที่เขากินใบกันนี่ ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมขอตัวทำงานก่อนแล้วกัน
หายดูแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายประปวน
โอ้ย อัดคลิปวิดีโอ
ประปวนสลัน น่ะน่ะน่ะ น่ะ
ขนาด
น่ะ
ขนาดเรายังว่าเข้าปากเลย
น่ะ <laughs> ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พามาดูว่าวันๆเราทำอะไรกันบ้างที่ทำงานของเรานะครับ ก็จะเฮฮาปาร์ตี้กันสักหน่อย สนุกสนานกันสักหน่อยครับ งานไม่ค่อยหนัก ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
อ๋อกินอยู่